สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีภารกิจนะฮะตามไปดู แปลงพวกบ้านเพื่อนบ้านกันนะครับผม เนื่องจากว่า ข้าวกำลังตั้งท้องแต่มีแปลงข้างกันทำการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืช ข้าวดีดนะฮะ ใช้กลูโฟซิเนตแล้วทีนี้มันปลิวมาใส่ข้าวท้อง ก็มีอาการ ไหม้ลุกลามนะครับผมก็เลย ให้มาช่วยดูให้นะฮะแล้วว่าจะมาดูกันนะครับว่ามีวิธีป้องกันแก้ไขยังไงบ้าง ก็เลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปครับเดี๋ยวติดตามกันนะฮะว่ามันจะพอ แก้ไขหรือ ป้องกันกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเป็นที่น่ากังวลก็คือข้าวมันท้องเนาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูอาการกันครับผมตามไปดูเลยครับ
ดีฝนตกยังช่วยล้างไหมวะ
ใช่ครับ ดูอาการครับ พอดีฝั่งขวานะครับผมเป็น แปลงที่มันโล่งอยู่นะครับผมก็เลยกำจัดวัชพืชนะฮะ ทีนี้มันก็ปลิวมาใส่ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายที่กำลังท้องนะครับ ก็ถือว่า ส่วนหนักส่วนเบาครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าเดี๋ยวเอา อะมิโนแหละใส่อะมิโนกับใส่ปุ๋ยเกล็ดครับให้มันเขียวเพราะกลุ่มพวกยาฆ่าหญ้าพวกนี้มันทำลายพวกเขาเรียกว่ามันยับยั้งการสร้างอะมิโนที่มันทำให้สีเขียวครับเพราะว่า มันสร้างอะมิโนปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเป็น คลอโรฟิลพอเป็นคลอโรฟิลมันถึงจะเป็นสีเขียวแต่พวกสารพวกนี้วิธีการฆ่าหญ้าของมันก็คือมันจะทำลายอะมิโนเพื่อไม่ให้มันสร้างคลอโรฟิลมันก็เลยจะแดงไปหมดแล้วพวกนี้มันไม่เลือกทำลายโดนตรงไหนก็ตามที่เป็นสีเขียวมันจะไหม้หมดแดงหมด วิธีแก้ของเราก็คือเหมือนแค่ เติมหรือสร้างอะมิโนขึ้นมาคืนให้มันเขียวคืน
ช่วยคืน
ใช่ครับฟื้นคืนมาใช่ครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวเอาปุ๋ยเกล็ดเนี่ยไอ้ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยหนึ่งแหละมันมียูเรียข้างหน้ามันจะทำให้เขียวขึ้นด้วยและสองก็คือตัวกลางตัวหลังมันมีทั้งโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะทำให้ท้องมันฟื้นขึ้นมาได้ถึงใบมันจะพังไปแต่ว่าเราเอาปุ๋ยเกล็ดเนี่ยพวกดูดซึมเข้ากาบใบหรืออะไรพวกนี้มันก็ยังช่วยได้
ให้มันไป
ท้องมันจะได้แก่งขึ้นครับ คือ เราฟื้นเอาท้องมัน
ไปเนี่ยแก้ไม่ได้นะข้าวแต่ความไม่สวยอยู่แล้ว
ใบ ใช่คือใบผมว่าไม่น่ากังวลนะ ใบไม่น่ากังวลเพราะว่าถึงมันจะเสียไปยังไงก็จะสวยครับ โอเคครับ ก็ แนะนำไปอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมาฉีดกันเลยนะครับผมวันสองวันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมว่ามันจะดีขึ้น มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ โอเคครับผมก็มา อัปเดตกันนะใครมีคำแนะนำดีๆนะครับผมช่วยแนะนำด้วยนะครับผมเผื่อเป็น case study นะครับผมการศึกษาตรงนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะนะครับผมโอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ